สวัสดีวันอังคารครับผม FC นะครับ ส่งงาน MU-X 1.9 นะครับ เอามาไล่ระบบใหม่อันนี้ติดตั้งกันนะไปวันสองวันละ อันนี้ใส่เทอร์โบปาก 42 มิลแปรผันครับ ข้างบนเป็น F55V พร้อมแก้ชุดอินเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนวิ่งกัน เพราะวันนั้นมันมืดละไม่ได้ถ่ายตอน กลางคืนนะครับ ตอนวิ่งนี่รถในร้านนะครับ วันอังคารเช้าๆนะครับ เป็นเวลา9 โมง 10 โมงนะครับ นี่เลย คันนี้ก็จะเปลี่ยนท่อทั้งชุดเทิร์น cat แล้วก็คันนี้ใส่เทอร์โบนะครับ FC โคราช นะครับ คันนี้เข้ามาใหม่2คันไปเดี๋ยวเราเบิ้ลกัน คันนี้จะมีหัวฉีดนะครับ แล้วมีกล่อง Ultra Boost แล้วก็จูนโดยช่างมีนนะครับ อ่ะ เบิ้ลได้ ดูหน่อยดูหน่อย โอเคไปเดี๋ยวไปวิ่งกัน อ่ะเรามาดูกันครับ แค่หอมปากหอมคอนะฮะ เพราะว่าถนนมันสั้น แล้วก็น้าก็จะรีวิวให้ดูคร่าวๆ ครับ ดูว่ามันติดบูทไวใช้งานได้ปกตินะครับ เนี่ยครับ ติดบูทอยู่ที่ 1,500นะครับ ลูกแรก <coughs> ลูกสองก็ปล่อยมันครับ นี่ เดี๋ยวสักครู่ครับ เดี๋ยวหยุดภาพกัน มาดูกันอีกทีนึงครับ เมื่อกี้มอเตอร์ไซค์ฮะ ตั้งบูธไว้40เลยครับ โอเค นี่ครับ น่าจะลองดูให้คร่าวๆนะครับ ขับง่ายใช้งานสะดวกนะครับ นี่ครับ ลองก็อยู่ประมาณในซอยนะครับ ถนนใหญ่รถติดมากเลย นะครับ สนใจก็ฝากไลค์ฝากแชร์ให้น้าด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูติดบูธครับ ดูติดบูธนะ ดูติดบูธนะครับ ลูกแรกครับเนี่ยขึ้นละ ติดบูธอยู่ 1,500ครับ ทันใจนะครับนี่ครับเกียร์ออโต้นะครับ สนใจเป็นที่ทำเกียร์ออโต้กลัวรอรอบมาเลยครับ เดี๋ยวน้าจัดให้นะครับ step นี้นะครับ สเต็ปนี้ก็อยู่ 40,000 ปลายๆนะครับ 40,000 ปลายๆไม่มีหัวฉีดนะครับ ลูกค้าใส่มาอยู่แล้วนะครับ มีเทอร์โบ remap นะครับ เทอร์โบ remap นะครับ ข้างล่างตัวแรกก็จะใส่เป็นแปรผัน ตัวที่สองก็จะใส่เป็น F55V นะครับ เพราะ 1.9 เนี่ยใส่ F55V เลยไม่ได้นะครับ ปั่นไม่ไหว มันต้องเอาลูกแรกมาปั่นก่อนนะครับ เอาเทอร์โบเล็กมาปั่นเทอร์โบใหญ่ก่อนครับ มันถึงจะวิ่งดีนะครับ โอเคนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้ดูต่อคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ